สวัสดีค่ะของคุณ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของของสำคัญนะคะ Precious My 4EVE Official MV เพลงจากละครทองประกายแสดนะคะ แล้วก็NuNew ฤดูของเธอ Your Season Produced by The Toys นะคะ Official MV นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือคืนนี้ไปส่งนะคะ COPTER featuring PUNCH 4EVE Official MV จ้า ก็จะบอกว่าทำ reaction ทีเดียวกัน 3 คลิปเลยนะคะ ก็คือว่าน้องๆนะคะ ก็คือพี่ไม้อาอายแล้วก็พันนะคะ ได้แบบว่ามีการร่วมร้องเพลงแล้วก็เล่น MV นะคะ ก็คือน้องอายเล่น MV นะคะ แล้วก็ส่วนพี่ไม้กับน้องพันนะคะ ก็คือร้องแล้วก็ featuring นะคะ ทุกคนก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่จะได้มาดูนะคะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยยังไม่ได้มาดูแต่ละอันเลยนะคะ จริงๆแล้วอยากทำแบบว่า reaction แต่คือยังไม่ว่างเลยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาก็มาค่ะวันนี้มาแล้วนะคะ กับการที่จะมาดูกันนะจ๊ะ ก็คือของสำคัญกับฤดูของเธอนะคะ พี่ไมค์กับอายก็คือแบบว่าฉายไปแล้ว2สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพี่กุ้งเพิ่งมาในวันนี้นะคะ ทุกคนไม่โกรธกันนะเนาะทุกคนเนาะ <laughs> วันนี้มาทำให้แล้วนะคะ มาค่ะเริ่มเลยจากที่เพลงของสำคัญของพี่ไมค์นะคะ อยากดูมาก โอเคค่ะนับ1 2 3ไป พี่ไมค์ร้องเพลงประกอบละครเลยนะคะ ช่องวันเลยนะทุกคน ปังไม่ไหวนะคะ present โอ้ใบเฟิร์น โอ้
เหลืออะไร
โห
ไหม
สวยมาก
ซ้ำลงมา อีกก็ได้
โอ้
ซ้ำมาให้เท่าที่ฟ้า พอใจ จะเท่าไร นะโชคชะตา ก
สวยมาก
็ฉันนั้นเป็นได้แค่ ฝุ่นละอองที่ไร้ ค่า แค่มีสายลมพัดผ่านมา รักที่หวังก็หลุดลอย โลกในฝัน
สวยมาก
ก็สลายใคร จะให้ ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่สำคัญ ฉันจะเจอกับเขาเมื่อไร
โอ้ถ่ายทอดสายตาได้ดีมาก เพลงเพอมากทุกคน เสียงหลบดี เสียงแบบ มีเสน่ห์มาก
ถ้าฉันมันเป็นได้แค่ ฝุ่นละอองที่ไร้ค่า อย่าเลยสายลมอย่าผ่านมา ขอรักแท้เพียงสักครั้ง อยากสมหวังเพียงสักคน
พี่เจดเป็นพระเอกเหรอ
ใคร จะให้ราคา
สวยมาก
คุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น
วู้
เป็นของที่สำคัญ
โห
ฉันจะเจอกับเขา
สวยมาก มีความร็อกนะคะ
ใคร จะให้ ราคา
วู้
จะเห็นคุณค่า
โอ
ใค้รจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่สำคัญ เขาคนนั้นคือเธอหรือเปล่า
โอ้ วู้ ว้าว อุ้ยทุกคนเป็นเพลงที่พูดเลยว่ากินใจมากเลยนะคะทุกคนค่ะเราก็ได้ถ่ายทอด inner ผ่านพี่มายนะคะครูแบบเสียงมีเสน่ห์มากนะพี่มายเสียงแบบมีความทุ้มลึกอยู่นะคะทุกคนคะเราก็เปิดเพลงนี้เป็นสไตล์ป๊อปเนาะแบบผสมร็อกด้วยนะคะก็มันดีอะทุกคนคือพี่มายเขาถ่ายทอดสายตาได้เก่งมากแล้วก็เวลาเขาร้องเพลงเขาส่ง inner มาอย่างเงี้ยทุกคนคะแบบไม่ใช่ว่าแบบร้องอย่างเดียวแบบร้องตามเดี๋ยวนะมีการแบบว่าถ่ายทอดสายตาผ่านเสียงเพลงนะคะเนื้อเพลงแต่ละท่อนนะที่เขาแบบว่าเวลาเขาแบบ lip sync อะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีมากเลยแล้วคือแบบตอนแรกคิดว่าเป็นนางเอกเลยนะคะคือสวยมากนักร้องเพลงนี้นะคะเพลงประกอบละครเพลงนี้สวยเหลือเกินนะจ๊ะคือดีงามมากเลยอ่ะชอบชุดสไตลิสต์สวยมากแล้วตอนท่อนแบบว่าที่มีพี่ตอนท่อนหลังที่แบบว่ามีความแบบว่าใช้ไดไอที่แบบสวยมากเหมือนเทพพยดานะคะทุกคนคะสู่แบบว่าจากสวรรค์ลงมานะแกคือโอ้โหสวยมากเหมือนเทพแกเอ้ยโอ้ my god เลยนะคะ ดีงามอะสไตลิสต์ดีมากเลยนะคะ แบบพี่ไมค์ใส่แบบว่าสีเงินเงินแล้วก็โหสร้อยดีงามมาก นี่คือแค่ประกอบละครนะ เพลงแบบว่าเขาร้องเพลงประกอบละครโอ้โหสวยขนาดนี้งงมาก สวยจริงๆนะคะสไตลิสต์ทำถึงมาตลอดนะคะ ชอบมากขอบคุณสำหรับวันนะคะมิวสิกนะคะที่ชวนพี่ไมค์ไปร้องเพลงนี้นะคะ ทุกคนของสำคัญนะคะ ไปค่ะไปต่อกันที่น้องอาอายนะคะ ไปเป็นนางเอก MV ของนุนิวนะคะ ทุกคนเรามาดูกันนะจ๊ะโอเคค่ะนับ1 2 3ไป
ขออนุญาตถามคุณทอยก่อนเลย
อู้พี่ทอยมาเล่นด้วยเลิศ
ได้ร่วมงานกับน้องนิวเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากๆครับผมเพราะว่าเราได้มีการแบบแลกเปลี่ยนไอเดียความคิดกันเยอะมากๆ
เพลงเพลงนี้มันมีที่มาจากอะไรครับน้องนิว
มาจาก friendship เล่มนี้เลยครับ
เฮ้ยน่ารัก
เราคิดถึงคนคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ไม่ว่าจะ ในฤดูไหน
I like you to do list
ก็ ยังคงคิดถึงเขาอยู่ครับ
ใช้ชื่อของนี้เลยอาอายนุนิว น่ารักมาก
ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมา
วู
ก็ไม่มีวันไหนเลยสักคราที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนยังคงเก็บไว้
้ เลิศ อุ๊ยน่ารักมาก
นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงยังคงเป็นเสียงเธอ้
โอ
จะแดดหรือพายุ
โอ้ยเคมีดีงาม
หนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไป
อุ๊ยใครอ่ะ โอ้ โอ้ยน่ารักมาก
แต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหน
อ้า น่ารักอ่ะ
กระซิบบอกไป
โอ้ย
ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมาย
โอ้ยน่ารัก
จากนี้และตลอดไป
วู
ให้
้
เธอได้รู้เอาไว้ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
เธอได้ยิน อ๋อเพลงนี้
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที
วู
ให้ราตรีนี้เป็นพยาน
้เป็นพยาน โลด
ลานว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
โอ้เพลงดีมาก ครั้ง
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา
สวยมากลูกแม่
ต่อให้เข้าฤดูไหน
อู้เป็น leader
ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
โอ้ยดีงาม
My heart beats again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน in the way
อู้ คืออันนี้คือสไตล์พี่ทอยเลยอะเนาะ
it's you นานแค่ไหนฉันก็จะยืนอยู่ข้างเธอสบตากันทุกครั้งที่ได้พบเธอ
เลิศ วู้ฮ
แคู่เพียงเธอและฉัน
้
ฝากฝนกระซิบบอกไป
ดี อุ้ยดีงามน่ารักมากอุ้ยเหมาะ
ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมาย
เลิศสวย อุ้ย my god
จาก นี้และตลอดไป
อุ้ยน่ารักมากคอนเซ็ปต์ด
ให้ เธอได้รู้เอาไว้
ี เป็นเชียร์ลีดเดอร์ ฝนตก อย่าบอกนะเต้นกลางสายฝนน่ะ อุ้ยกลัวกลัวสายฝนโอ้ย อ้าน่ารัก อ้าน่ารักอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครอะหล่อจังอะค่ะเธอ ใครอะเขาคือใคร อุ้ย น่ารักอ่ะ
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
อ้า ว
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที
นี่คืออะไร
ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไป
อู้ สวยมาก
บอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
อู้น่ารักมาก
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เขาฤดูไหน ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอที่เดิม
พี่เทพ
I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิ้
ไม่ติดหรอ โอ
ม I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม
วู้
I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม ต่อให้เขาฤดูไหน ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
วู้ ดีงามมากเพิ่งเคยฟังแบบเต็มๆดีงาม
วันนี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องนุนิวครับ
โนเนล
ยังจำได้อยู่วะเนี่ย
จำได้
ดอกไม้นี่แต่
แล้วก็ขาดละอายป้า เอ้ยน่ารัก โอ้ยอยากให้สมหวังอ่ะ จริงปะเนี่ยอ้าว สวยมาก อุ้ยเคมีดีมากเลยนะ เจ๋ง
เกือบไม่ทันเนี่ย เกือบไม่ทัน
ทันที่
เฮ้ย
นึกว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย
มาดิ หิวอ่ะไปกินข้าวกันไปเร็ว
อย่าบอกว่านั่นจบดีจบดีหรออ้า
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
ไม่
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที
ฉั นเธอวันอีกมัน ที เลิศ
นี่เป็นพยาน
เป็นเพลงยาน่ารักมากดาวนับล้าน
ว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
จะมีแค่เธอมีแค่เธอที่ อ่า น้องคนนี้น่ารัก โอ้ยดีงาม
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา
ฉันนะฉันนะ สวยมาก
ต่อให้เขา ฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
เลิศน่ารัก <laughs> เฮ้ยน่ารักหุยเพลงนี้เพราะมากเลยนะคะเธอ เออดีงามดีงามดีงามอ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นของนิวนะ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆนะคะทุกคนคือฟังใน TikTok อ่ะเออก็อุ้ยเพลงนี้เพราะนะคะแต่คือยังไม่ได้เคยแบบฟังเป็นเต็มๆขนาดนี้อู้ได้ฟังแล้วในวันนี้นะคะทุกคนก็พี่ The Toy เป็นคนทำให้นะคะ produce โดย The Toy เลยนะก็ว่าแบบโอ้เขาทิ้งลายเซ็นไว้แบบชัดมากแล้วก็อายได้ร่วมงานกับ NuNew นะคะเคมีใหม่ๆที่ลงตัวนะคะทุกคนคือจะแบบว่าเห็น NuNew ในมุมน่ารักมาหลายทีแล้วนะคะทุกคนครั้งนี้ในมุมหล่อก็มานะคะทุกคนค่ะเออเลิศมากนะแบบว่าได้แบบว่าอายเป็นนางเอก MV นะคะน่ารักมากจริงแบบเป็นเคมีใหม่ๆนะคะเออเราเข้ากันด้วยดีนะทุกคนเอาดีๆอาย NuNew นะสักหนึ่งบทเพลงนะคะสักหนึ่งเรื่องอะไรยังได้เลยนะทุกคนนะเออก็ประมาณนี้นะคะโอ้โหเคมีไม่ว่าอายจะไปอยู่ที่ไหนนะก็พูดเลยว่าเขาเคมีสาธารณะจริงนะคะทุกคนโอ้และ NuNew ก็ทำได้ดีมากเลยเคมีสาธารณะเหมือนกันนะทุกคนค่ะโอ้ไปต่อค่ะสุดท้ายก็คือคืนนี้ไปส่งนะคะของ Copter featuring ผ่าน 4EVE ค่ะก็เพลงนี้ของ Box Music นะคะทุกคนกุ้งก็อาจจะยังไม่รู้จัก Copter มาก่อนในวันนี้ก็คือเป็นเหมือนทำความรู้จัก Copter ไปด้วยนะคะผ่านพัน 4EVE นะจ๊ะ <laughs> มาดูกันนะคะทุกคนโอเคค่ะนับ1 2 3ไป Box Music คืนนี้ไปส่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันร้อนลูกมันแบบว่าจะค่อนข้างไหม้แล้ว คนนี้คุ้นๆจังเลยอะค่ะ เซ็งเซียมซี นี่คือคอปเตอร์หรอ หล่อนะ อุ๊ยพันสวยมากลูกแม่
คืนนี้ไปส่งได้ไหมให้ฉันไปส่งได้ไหม
ฮู้
ดึกแล้วมัน
ทึกถึงไอ้นี่เลยอะ คือมันมีความลาตินนิดนึงเนาะ
ดึกแล้วมันอันตรายเดี๋ยวไม่ปลอดภัยคืนนี้กลับด้วยกันนะให้ฉันดูแลเธอ้นะ
โอ ตายแล้วเขาหล่อนะลูก
จะอยู่กับเธอจนเช้า
เออเลิศนะเลิศนะ
ที่รัก ไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยให้เธอสบายใจ
วู
ไม่ต้องคิดว่าวนว่าฉันจะพาไปที่ไหน
้
ฉันไม่ใช่คนอื่นคนไกลไม่มีพิษมีภัยโปรดเธอจงเชื่อใจได้ไหม
เขาหล่อนะเนี่ย ต้มยำกุ้ง
Oh say ooh la la เมื่อมองฟ้าในยามราตรี Ooh la la ดวงจันทรางดงามอย่างนี้
วู้ เฮ้ย
Ooh la la คืนที่ฟ้ามืดมนแบบนี้ให้ฉันอยู่เคียงข้างเธอได้ไหม
<laughs>
คืนนี้ไปส่งได้ไหม
เลิ
ให้ฉันไปส่งได้ไหม
ศ เลิ ด
แล้วมันอันตรายเดียวไม่
ลูกแม่แซ่บอยู่นะ
ปลอดภัยคืนนี้กลับด้วยกันนะให้ฉันดูแลเธอนะ
เออ ถูก
จะอยู่กับเธอ เลยที่รัก ไม่ต้องกลัวไปเลยอย่าคิดว่าเธอไม่มีใคร
เลิศ
ฉันจะคอยเป็นเธอให้เธอได้สุขสบายใจ ขอแค่เพียงเธอมองที่ตาและจับมือฉันไว้
Oh my god
คืนนี้รับรองว่าเธอปลอดภัย Say ooh la la
เสียงเซ็กซี่มาก
มามองฟ้าในยามราตรี Ooh la la ดวงจันทรางดงามอย่างนี้
ขนลุกลูก
คืนที่ฟ้ามืดมนแบบนี้ให้ฉันอยู่เคียงข้างเธอ
คุณพระเขารอ
baby
วู้ฮู้
คืนนี้ไปส่งได้ไหม
เลิศ
ให้ฉันไปส่งได้ไหม
เลิศ
ดึกแล้วมันอันตรายเดียวไม่ปลอดภัยคืนนี้กลับด้วยกันนะ
ปลอดภั ย เลิศ
ให้ฉันดูแลเธอนะ
โอ้โหรักทุกวันทุกอันเลย
จะอยู่กับเธอจนเช้า เลยที่รัก
<laughs> โอ้ my god เหมาะมาก โอ้ คุณพระคุณเจ้า
คืนนี้ไปส่งได้ไหม ให้ฉันไปส่งได้ไหม ดึกแล้วมันอันตรายเดียวไม่ปลอดภัยคืนนี้กลับด้วยกันนะให้ฉันดูแลเธอนะ จะอยู่กับเธอจนเช้า เลยที่รักคืนนี้ไปส่งได้ไหม
โอ้โห my god
ให้ฉันไปส่งได้ไหม ดึกแล้วมันอันตรายเดียวไม่ปลอดภัยคืนนี้กลับด้วยกันนะให้ฉันดูแลเธอนะ จะอยู่กับเธอจนเช้า เลยที่รัก
<laughs> น่ารักอ่ะ
ส่งได้ไหมให้ฉันไปส่งได้ไหม ดึกแล้วมันอันตรายเดียวไม่ปลอดภัยคืนนี้กลับด้วยกันนะให้ฉันดูแลเธอนะจะอยู่กับเธอจนเช้า เลยที่รักคืนนี้ไปส่งได้ไหม
วู้ อุ๊ยตอนแรกแอบคิดว่าน้องพันแค่ featuring นะคะ คือแบบแอบจะแทรกเพลงนิดนึงแบบว่าช่วงท้ายๆแต่นี่คือเกือบร้องทั้งเพลงแล้วนะคะทุกคนก็คิดว่าคอปเตอร์ and พันด้วยซ้ำ <laughs> คือจะบอกว่าออคอปเตอร์หล่อนะคะทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ ก็ oh my god น้องทำเองทุกอย่างเลยหรือเปล่านะคะ artist คอปเตอร์นะคะ lyric คอปเตอร์เมโลดี้คอปเตอร์ arrange คอปเตอร์คุณพระ drum คอปเตอร์เบสคอปเตอร์กีตาร์คอปเตอร์คีย์บอร์ดคอปเตอร์ digital edit คอปเตอร์ mix and master คอปเตอร์สตูดิโอ เกือบทั้งหมดแล้วคุณพี่นะคะ My God ทำทุกอย่างเลยนะคะน้องเก่งเกินนะคะโอ้โหน้องคอปเตอร์คือสุดๆแล้วคือแบบเขินมากเขินไม่ไหวมีความแบบคือตอนแรกแบบว่าขึ้นมาแบบความ señorita นิดนึงเนาะคือแบบว่ามีความละตินนิดนึงอะไรอย่างงี้ หรือแบบดีงามมากเลยเพลงคือเขินเขินเวอร์คืนนี้ไปส่งได้ไหมให้ฉันไปส่งได้ป้าอะไรอย่างเงี้ยดึกแล้วมันอันตรายเดี๋ยวไม่ปลอดภัยนะคะคือสายตาไม่ปลอดภัยเวอร์นะคะทุกคน <laughs> สายตาทั้งคู่ดีงามมากถ่ายทอดทางสายตาดีงามมากเลยเขินว่านั่งเก่งแบบว่าเขินเวอร์นะคะทุกคนก็น่ารักมากเลยแบบเป็นเคมีใหม่ๆของน้องพันธุ์อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะดีงามมากเลยอะช่วงนี้เห็นเต้าพันธุ์แบบว่าไปร่วมงานกับพี่ส้มบ้างละนะคะคอปเตอร์บ้างละอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นอะไรที่ดีใจมากเลยนะคะแบบว่าออกซิงเกิลหลายซิงเกิลแล้วนะคะน้องพันธุ์นี่เก่งมากเลยนะลูกหนูคือดีงามมากเลยเหมาะกับอะไรแบบนี้มากนะพันธุ์เนี่ย ดีงามอ่ะ แบบว่ามีความแบบ90ใดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้คอปเตอร์หล่อค่ะคอปเตอร์หล่อมากยิ้มดีงามมากๆเลยแล้วก็เนี่ยแกทำเองหมดเลยนะคนคนเดียวนะทำได้ทุกอย่างขนาดนี้นะเก่งมากๆเลย สุดๆนะ เลิศเกินค่ะตบมือเสียงพันเซ็กซี่มากเสียงคอปเตอร์มีความแบบนุ่มลึกนะคะทุกคนโอ้จริงสุดๆเลยคืนนี้ไปส่งได้ไหมนะคะเขินเขินมากนั่งเกรงอยู่นะคะเขินมากเลยแกสำหรับวันนี้พี่กุ้งไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กุ้งด้วยนะคะก็มาทำให้แล้วนะคะ3คลิปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย